บอยไปแย่งซาร่าลูกนี้ แหวกไปคนเดียวแล้วไหลให้หลุยฟิโก้มารอบสองจังหวะนี้เป็นไงทุกคนแล้วซัดนี่ติดเซฟโอลิเวอร์คาร์ดิเตอร์บอยก็ติดอีกซาร่าสวัสดีชาว eFootball ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Blak Pes นะฮะมาแล้ววันนี้มาในแผน ห้าหนึ่งสองสอง นะครับผมแล้วมาดูฝั่งตรงข้ามบ้างโอ้โห ตัวไอ้นี่ใหม่นะครับผมตัวอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะ epic ตัวใหม่หมดเลยห้าตัวโอ้โห เมสซี่แล้วก็คาร์ลอสโอ้โห หลายตัวห้าตัวมั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกทั้งเมสซี่เจองานหยาบไปแล้วทุกคน วันนี้โอเคเราไปดูกันในเกมเลยครับทุกคน มา ในเกมจะเป็นไงไม่รู้แต่วันนี้ผมจะเต็มที่นะครับผมหลังห้าส่วนกลับคมๆของเรานะ โอเคเขามาใน position เกมนะผมมาใน long ball counter นะครับผมตั้งกลับแล้วก็ สวนกลับเร็วเลยนะฮะไม่ตั้งกลับเลย สวนกลับพูดผิด <laughs> เปดี้ครับได้บอลแล้วจะไหลมาโดนโมซาร่าดักได้อีกหลุยฟิโก้ไหลที่เอ็มปัปเป้นะครับแล้วจังหวะนี้แล้วโอ้โหลากเลยมา โดนเดยองครับผม เมื่อกี้เดยองครับเล่นกองหลังแล้วทำได้ดีนะฮะเมสซี่จังหวะนี้มาที่ เมสซี่ได้บอลแต่ติดติมเบอร์ครับผม เดอะบอยจะไหลให้จะติดเนต้า โรดี้ มาที่เปรดี้ครับผมเมสซี่ตอกส้นมาที่แล้ว ฮาคิมิ เมสซี่ยังได้อยู่แล้วสไลด์ไปลูกนี้ได้เตะมุมครับฝั่งตรงข้าม โอ้ ยากมากเกมนะผมบอกเลย เดี๋ยวยองเขาจะเปิด ผมเอาฟาบิโอมาดักไว้แล้วกันนะผมแล้วเขาโอ้โหเล่นสั้นลงเนี่ย เล่นยากมากเตะมุมผมบอกเลยผมแพ้ทางเตะมุมนั่นไง พิกฟอร์ดครับได้ เปิดมาที่โมซาร่าลูกนี้ก็ไม่ผ่านเนต้าครับ แล้วโรดี้ เดยองมาที่เปดี้ เปดี้ก็โดนโมซาร่าเข้าไปแย่งมาได้อีกแล้วเอ็มปัปเป้ลูกนี้จะไหลให้หลุยฟิโก้ลูกนี้หลุดหรือเปล่าหลุดแล้วครับหลุยฟิโก้แล้วยิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟ โอ้โหคานคานยังเซฟได้แล้ว แล้วหลุยฟิโก้อีกครั้งก็ยังติดเซฟอีกโอ้โหโอลิเวอร์คาน เหนียวจริงๆครับจังหวะนี้ ไม่รู้ไม่รู้ว่าคานเหนียวหรือว่าผมยิงกากกันแน่ไม่รู้เดอะบอยเขาจะเปิดสูตรเดิมครับผม ส่วนให้เดวี่เขาอยู่ตรงนู้นนะแล้วเดวี่ได้ยิงก็ไปติดเชฟอีก ตอตีครับลูกนี้ ตอตีจะสวนกลับไม่ได้แล้วครับสวนกลับเร็วไม่ได้ มาที่อันอาคาเทล่าทิโก้อาคันเทล่า อาคิเมะ อาคันเทล่า เจโก้เรียกทิโก้ได้ก่อนง่ายดิ หลุยส์ฟิโก้ครับเข้าไปปั๊มมาได้อยู่ที่ซาร่าแต่ว่า เมสซี่ยังได้ครับ แล้วเดอะบอยไปแย่งซาร่าลูกนี้ แหวกไปคนเดียวแล้วไหลให้หลุยส์ฟิโก้มารอบสองจังหวะนี้เป็นไงทุกคนแล้วซัดนี่ติดเซฟโอลิเวอร์คาร์ดิเดอะบอยก็ติดอีกซาร่าเรียบร้อย ต้องให้ถึงซาร่าครับผมโอ้โห โอลิเวอร์คาร์นี่มันเดี่ยวจริงๆทุกคนหลุยส์ฟิโก้ยิงลูกจังหวะนี้แล้วเดอะบอยซ้ำแล้วก็ มาเข้าทางของซาร่าถึงจะเข้าโอ้โหเหนียวจริง เหนียวจริงเลยคานอะ จังหวะนี้เมสซี่ได้บอล เซฟเซนโกเซฟเซนโก้ขอบอลอยู่นะแต่ว่าเมสซี่ยิงเองถ้าไหลเซฟเซนโก้เมื่อกี้เรียบร้อยทุกคน ตอตตี้ครับมาที่เปรดี้ คาร์ลอสลูกนี้ก็ติดฟิโก้อีก สไลด์ให้ซาร่าแต่ว่าโดนดักได้ เซฟเซนโก้เมสซี่ยิงลูกนี้ก็ฟิกฟอร์ดขอเซฟบ้างครับผมจังหวะแรกเลย เซฟได้ครับฟิกฟอร์ดจังหวะนี้ ได้เตะมุมครับฝั่งตรงข้าม เฟรงกี้เดยองจะเป็นคนเปิดครับ แล้วหลุยส์ฟิโก้ขึ้นไปแย่งโขกได้ ฟิกฟอร์ดครับ รับเข้ามือแล้วเปิดมาที่โมซาร่ามงตั้งเอ็มบัปเป้จับบอลยาวครับเอ็มบัปเป้ยังได้อยู่โอ้โหซาร่า ซาร่าไม่ไปต่อซาร่าแบบกลัวล้ำหน้าไงเลยยึกยักแล้วก็โดนเลยทีนี้ ทีนี้เขาพลาดเองครับผมจังหวะนี้นั่นไงมาถึงเอ็มบัปเป้เนต้า เนต้าพลาดแล้วเอ็มบัปเป้ซัดหลอดม่วง stunning เข้าไปเลยครับ เขาพลาดเองนะเขาไม่เคลียร์บอลเนี่ยเขาโหม่งแล้วเนต้า หันกลับมาจ่ายไง ก็เลยโดนเลย ทดเวลาสองนาทีครับครึ่งแรก ตอติจะไหลให้เมสซี่ก็ติดทิมเบอร์ เดอะบอย เดอะบอยก็ไหลไม่ผ่านอีก จบครึ่งแรกไปครับก็จบครึ่งแรกไปนะครับผมผมนำอยู่ สองศูนย์ นะครับทุกคน โอเคครับมาต่อกันที่ครึ่งหลังต่อเลย ฟาบินโญจะยกให้ซาร่าลูกนี้ก็ยังยังติดอยู่แล้วตอติลูกนี้จะไหลให้เซฟเซนโกก็ยังยังติดครับ บาวี่ไหลมาที่เดอะบอย แบ็คเคนบอลเออร์เป้าเมื่อกี้ใช่เปล่าวะ แล้วจะยกลูกนี้ซาร่าต้องติดเนต้าอยู่ครับ ข้อมือโอลิเวอร์คานแล้วไปที่ฮาคิมิ อาคันทาร่ามาที่เปรดี้ โรเบโตคาร์ลอส ทำซิ่งกัน หนึ่งสอง กับตอตตี้ครับ คาร์ลอสหมุนแล้วให้โรดี้จังหวะนี้มาติดวานวิดซาก้าอีก เขาหมุนมาแล้ววานวิดซาก้าเจอพอดี เราเอ็มบัปเป้ไหลให้เดวี่ลูกนี้ก็ติดฮาคิมิ คืนมาที่โอลิเวอร์คาร์เลยเอาซัวอะไรทีนี้เคลียร์อะไรทีนี้ คาร์ลอสครับไปละ ไปแล้วแต่ว่าหลุยส์ฟิโก้ยังได้อยู่ จะยกให้ซาร่าลูกนี้ยังติดอยู่ครับผม ถ้ามีเสียงอะไรแบบ ดังก็ขอโทษด้วยนะทุกคนนะเพราะว่าเขาทำงานกันข้างนอก ดาวียิงลูกนี้ยังยังอยู่ ยังแค่สองศูนย์ โอลิเวอร์คาร์ครับจะเปิดออกมา เดยอง มาที่โรดี้ ฟาบินโยไหลให้ซาร่าติดเนตต้าครับผม โรเบโตคาร์ลอสมาที่เปรดี้ เปรดรีไหลมาที่เทียโก้ แล้วตอติลูกนี้จะไหลให้เมสซี่ยังติด ยังติดติมเบอร์นะเมื่อกี้ทุกคน แล้วพาวครับลูกนี้ ฟาบินโยไปทำพาวใส่เมสซี่แล้วจังหวะนี้อันตรายด้วยทุกคน แล้วคาร์ลอสยิงได้แบบโหดร้ายมาคาร์ลอสอ่ะผมยอมเลย ยิงดีมากนะคาร์ลอสอ่ะ แล้วโอ้โห เขาจะปั่นเสา เสาสองเสาแรกเลยทุกคนเขาจะปั่นเข้าเลยอ่ะถ้าโค้งหน่อยมีโอกาส เข้าสูงมากเลยคาร์ลอสยอมเลยผมยอม พิกฟอร์ดครับเปิดขึ้นมา โมซาร่า เซฟเซนโกมาที่เปรดี้ แล้วเดอะบอยดักไม่ได้จังหวะนี้ วานวิสซาก้าครับดักได้ให้ให้หลุยฟิโก้หลุยฟิโก้จะแทงก็ติด โรดี้อยู่ เปดี้หรือโรดี้วะโรดี้ดิเออโรดี้กับเปดี้มาอยู่ด้วยกันแล้วผมหลง ทิมเบอร์ครับ ดาวีเดวีลูกนี้เดอะบอยไปแล้วให้จังหวะนี้เดอะบอยหลุด stunning ก็เดยองครับผมมาบล็อกไว้ได้ไม่ได้ยิงครับเดอะบอย เดอะบอยผมหมดแล้วนะพลังวิ่งหมดแล้ว พลังม้าหมดแล้วเหลือแต่ พลังช้างตอนเนี้ยช้าชิบหาย แล้ววันอยู่ที่วานวิชาก้า ฟาบิโย ติดเชียโก้ ต่อติลูกนี้แล้วเซฟเซนโก้ล้ำหน้า โอ้โห ล้ำหน้าเฉยเลยครับ พิกฟอร์ดเปิดขึ้นมา เอาบอลอยู่ที่เดลิท เปดี้ครับไหลให้โรดี้ ติดเดอะบอย
Two added minutes has been indicated.
โมซาร่าไล่บอลข้างหน้าแล้วใครไอจีอะไรเดี๋ยวโอ้ เนต้าโอเคครับผมจบไปครับเกมนี้ก็ผมชนะได้สองศูนย์นะ แต่ตัวเขาโหดจริงผมชอบเลยตัวเขาทีมเขาสวยนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน ฝากด้วยครับทุกคนจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะผมคลิปนี้ผมขอสักสิบไลค์แล้วกัน
When you're walking through the gate.
โอเคครับ